สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกับอำแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เฮามาอยู่ตี้วัดเก่าแก่นะเจ้า บรรยากาศสวยงามขนาดเลยเจ้า วันนี้เฮาอยู่ตี้วัดอินทราวาสนะเจ้า หรือว่าวัดต้นเกว๋นของจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า แหมวัดนึ่งตี้สวยงามบ่แพ้กั๋น ก่อนตี้จะไปดูบรรยากาศวัด อำฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม หื้อกำลังใจ๋คนทำคลิปตวยนะเจ้า พร้อมหรือยังเจ้า ไป ไปดูบรรยากาศวัดกับอำเจ้า ไปเลย ก็
สวัสดีเจ้า แล้ววันนี้เฮาก็อยู่ตี้วัดต้นเกว๋นหรือวัดอินทราวาสนะเจ้า ตั้งอยู่ในเขตของอำเภอหางดง จังหวัดเจียงใหม่ ขอบอกว่าวัดนี้มีอายุมากว่า 100 กว่าปี๋แล้วนะเจ้า สร้างขึ้นตั้งแต่ พ.ศ. 2399 ณ ปัจจุบันไม่มีพระจำพรรษาอยู่นะเจ้า แต่ก็ว่ามีคนดูแลรักษาอยู่ เพราะว่าวัดนี้เป๋นตี้โด่งดัง เป๋นฉากประกอบละครในหลายๆ เรื่อง บ่ว่าจะเป๋นรอยไหม เพลิงพระนาง รากนคา กลิ่นกาสะลอง โอ้ แต่ละเรื่องดังๆ ทั้งนั้นเลย ขอบอกว่าบรรยากาศของเปิ้นเส้งความเก่าแก่แล้วก็สวยงามด้วยต้นตาลตี้สูง แล้วก็บรรยากาศรอบข้างได้สวยงามมากๆ ขอบอกว่ามาแล้วบ่ผิดหวัง ได้รูปปิ๊กไปนักแน่นอนเลยเจ้า เป๋นแหมวัดนึ่งตี้มีความเก่าแก่ของเจียงใหม่ อ่ะ วันนี้อำมาปักหมุดหื้อแล้วนะเจ้า ใผตี้มาแอ่วเจียงใหม่หรือว่าอยากมาแอ่วเจียงใหม่บ่สมควรพลาดเน่อ งั้นคลิปนี้อำไปก่อนแล้ว คลิปหน้าจะเจอกั๋นตี้ไหน ฝากติดต๋ามตวยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบ่ดาย บ่มีหยังหื้อ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย